มาฝึกวันที่กันต่อนะคะ Hvilken dato er det i dag? Hvilken dato er det i dag? วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เราพูดเป็นภาษา norsk ว่า I dag er det tolvte august to tusen og tjueen. Tolvte august to tusen og tjueen. Tolvte august to tusen og tjueen. หรือพูดอีกแบบหนึ่งก็ได้ใช่ไหมคะ ว่า I dag er det tolvte i åttende tjue tjueen. Tolvte i åttende tjue tjueen. Tolvte i åttende tjue tjueen. ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ วันนี้อากาศดีไหม ถ้าสมมติอากาศดีให้รีบออกไปสูดอากาศนะคะ แล้วก็ไปทำกิจกรรมที่เราต้องการกับวันช่วงนี้อยู่ยังไม่เปิดเทอมเนาะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตาม ดูแล้วสงสัยมีอะไรอยากแชร์กันก็อย่าลืมเขียนไว้ใต้คลิปนะคะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ